ครับวันนี้ผมจะมาเล่น ROV ครับ ผมจะมาไต่แรงแล้วผมก็จะเล่นให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าผมเล่นยังไง งั้นผมก็จะเล่นไปกันไปเลย เอ้ย ในเมื่อผมเป็นสาย เอ้ยผมมาดูตรงนี้ก่อน เอาเดี๋ยวไปเลย ตอนแรกผมว่าจะแบบโหดๆหน่อยนะแต่ ไปจับคู่เลย ผมไม่รู้เขาว่าจะเล่นไง ผมก็ ผมเนี่ยครับคนเนี้ย ผมจะใช้ตัวละคร
จะขอน้อยจังวะ
ตัวละครแต่ก่อนมันโคตรเยอะเลย
ก่อนมันเยอะกว่านี้อีก
เอ้ยเอาอันนี้ละกัน
คิดสิ
กิซี่ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้ตัวไอ้นี่อ่ะไอ้เนี่ยนะตอนแรกผมว่าจะเอาไอ้นี่ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ ผมก็ชอบลืมไอ้นี่น่ะเอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่น่ะไอ้ตัวม่วงอ่ะ ใกล้ๆเทพเจ้า
เดี๋ยว
เนี่ยชื่ออะไรวะผมลืมแล้ว จำไม่ค่อยได้ งั้นผมก็จะเล่นเลย เอ้ยลืมกดไป เนี่ย skin มันโคตรจะเยอะเลย โห skin เต็ม เอ้ยไป แล้วครับไปแล้ว อุ้ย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  ตอนนี้ครับ เราก็กำลังจะเข้ามาอยู่ในเกม ผมจะบอก combo คิสซี่ด้วยนะครับ combo ของผมก็คือ เก๊เงียบก่อน combo ของผมคือไอ้หมาป่านี่เร็วๆรีบจะได้เข้าเกมแล้ว
โอ้ย
แสดง combo ไฟฟ้าสถิต
เหี้ย
คือผมจะใช้ skill ที่2อ่ะจับลงแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวผมลองทำให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่งผมต้องเลเวล2เร็วผมต้องฟาร์มป่า ผมไม่ใช่สายฟาร์มป่าเดี๋ยวผม ต้องฟาร์มป่าเพื่อได้เลเวลอ่ะ มันแล้วแต่อารมณ์มาก มันไม่มีคนมากลางบ้างเลย เฮ้ยแล้ว จอบตีเลยแล้วกัน ไม่ฟาร์มป่าแล้วไม่ฟาร์มป่าแล้วครับไม่ฟาร์มป่าแล้วครับไม่ฟาร์มป่าแล้ว มาดิครับก็มาดิครับมาดิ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  มาดิ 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 มาดิเก่งจริง1-1เลยเอาเลยนี่แน่ นี่เริ่มได้แล้วนี่แน่นี่แน่ ดูก่อนออกของโอเคเอาของนี่แหละ
ขอเล่นหน่อยค่ะขอโทษ
ขอโทษแล้วมันหายแล้ว
แม่ค่ะขอโทษขอไม่ดี
ไม่เอาโทรศัพท์ของผมมันเอาโทรศัพท์ฟ้ามาแลกก่อน อุ้ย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 
ความ
เอ้ยใช้ combo ให้ดูเลยแล้วกัน3 2โอ้ยระยะพอไหมเนี่ย ไม่รู้แหละเทคือ ขอกับฐานก่อนแล้วกันอ้าวมาแล้วโอเคขอบคุณ
ขอโทษ
ตุ้มแล้วก็แบบนี้แบบนี้ครับ อุ้ยแต่เลือดผมน้อยอะแป๊บนึงแล้วของก็ยังไม่พร้อมด้วย
แต่
โอเคมาเริ่มได้เลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอาดิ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 ครับเอาดิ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 เฮ้ยเฮ้ย โดนแล้ว double เนี่ยครับขนาดเลือดน้อยยังซ่าได้ เห็นหน้าแล้วกลัวว่ะ ไอ้กันเลย บิน ผมก็
แบง
เนี่ยครับ combo แต่ skill ที่3ผมไม่ค่อยชอบ
เล่นอะไร มา20โอเค
โอเค
นาชาอยากเล่นอ่ะ
เมื่อกี้ก็ส่งมา เรียนตอนนี้อยู่ช่วงโควิดเลยต้องเรียนออนไลน์เนาะ ไปเลยไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรเนี่ย โอเคครับไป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 เฮ้ยโค้ง เอาดิครับเอาดิ แตกหนึ่งสวยพี่สวย
จอกหน้า
กระจอก เฮ้ยคุณ ไม่ใช้สูตรผมอ่ะ เฮ้ยมีแต่ตัวกระจอกอ่ะ
มันให้ตีกีบคุณไม่กดตีอ่ะครับ
เอ้ย ผมลองกด คุณก็ ยิงยิงยิงมัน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 
หนีเดี๋ยวนี้
มาแล้ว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 ครับมาแล้วเหรอครับมาแล้วเหรอครับมาเร็วจังครับ อุ้ยมาช้าจัง
หนีอ่ะหนีอ่ะหนีอ่ะ
มาช้าจังครับมาช้าจังครับอย่าหนีดิอย่าหนีดิครับอย่าหนีดิครับอุ้ยหนีหนีหนีอุ้ยขี้กากขี้กากขี้กากขี้แตนอุ้ยอุ้ยกากกากกากอุ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิอุ้ย หนีได้หมอโอ้ขี้โกง โดนป้อมยิงแตก ไม่น่าตามล่ามันเลยมาดิเอ้ยมันกล้าห้าวอ่ะมันกล้าห้าว
ห้ามให้สกุลมี
มันกล้าห้าวอ่ะ
เล่นห้ามเล่นออกจากเกมเลย
มันกล้าห้าวมันกล้าห้าวแป้งอย่าพูดเสียงดัง ผมก็ช่วงทำคลิปถ้าคุณขออภัยในเสียงรวมหน้าและขออภัยใน เอ้ยใจเย็นดิแฟงขออภัยในคำหยาบเมื่อกี้ด้วยนะครับ
ห้ามเล่นตัวเองห้ามดูนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่ดีเลย
แฟงใจเย็นด้วงคาชูล่า คาชูล่าคาชูล่าคาชูล่าคาบุโตะบ่นี่ คาชูล่าบ่นี่คาชูล่าบ่
หนีหนี
คาชูล่าบ่นี่ เฮ้ยสู้เว้ยอย่าหนีดิอย่าป๊อตอย่าป๊อตไม่ป๊อตเว้ยไม่ป๊อต ไม่ป๊อตไม่ป๊อตไม่ป๊อตเหมือนใครบางคนเหมือนโหดเหมือนเรียนมาเหมือนโหดเฮ้ยสรุปเลยเนี่ยโอเคมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยตีหน่อยมาช่วยตีหน่อยครับ โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณโอ้โห จัดการชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บรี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 บ ฝีมือผมก็ ช่าง เนี่ยคนไม่กล้าเท่าผมหรอกมันไม่มีคนกล้าแล้วจังหวะนี้ แป๊บนึงครับผมขอฟาร์มป่าให้ได้แบบเงินเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาสูตรของผมคือไม่รู้อะแต่ผมที่รู้คือผมต้อง level up เยอะๆโป้งชู
กดตีมอนดิ
เอ้ย มันมอนนะครับไม่ใช่กิฟ
เอ้า คนเขาก็กดกันตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ยชูก้ามาช่วยหน่อยชูก้า ชูก้าชูก้าชูก้า โดโด ชูก้าชอบสุกไม้ไผ่ ชูก้าชอบสุกไม้ไผ่ เอาดิเอาดิโอ้ย เกือบใช้แล้ว ตอนนี้ผมก็ ไปต้องลุงขนมยิงขนมยิงขนมยิงแม่งนี่แน่แตกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ยจุบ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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับโกรธแล้วนะเว้ยโกรธแล้วตอนนั้นใครฆ่าเอ้ยนี่แน่ นี่แน่อย่าสู้ถ้าเป็นฝั่ง โอ้ ถ้า อุ้ยอุ้ยเกือบแตก กลับฐานดิ ฝั่งนี้ แก๊ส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 ไหนวะแก๊ส
นี่ไง นี่ไง
ไม่เรารับมือ คนเดียวยังพอไหวไม่คิดซี่มันคนเดียวยังพอไหวเว้ยแต่นี้มัน